คนหนึ่งที่มีชื่อว่าโชติ เศรษฐีคนนี้มีที่ดินอยู่เป็นร้อยไร่ และบ้านหลังใหญ่ของเขานั้นก็ตั้งอยู่ริมภูเขา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่ดินของเขามากนัก เศรษฐีโชติเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวที่สุด และด้วยความตระหนี่ขี้เหนียว รวมทั้งไม่ค่อยมีน้ำใจให้กับคนรอบข้าง จึงทำให้ภรรยาที่เขาแต่งงานด้วยนั้น ได้หนีหายออกไปจากบ้านนานแล้ว แต่ถึงแม้ภรรยาจะหนีหายไป เขาก็ไม่ได้สนใจใยดีอะไร เขายังคงใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมๆ และไม่ได้คิดสนใจจะตามหาภรรยาว่าได้หนีหายไปอยู่ที่ใด เพราะเขาคิดว่าเขานั้นสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีใครอยู่ด้วย ดังนั้นชีวิตของเศรษฐีโชติจึงดูเงียบเหงาซึมเศร้าอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่ริมภูเขานั้น ในจำนวนที่ดินเป็นร้อยไร่ของเศรษฐีโชติ เขาได้แบ่งที่ดินบางส่วนไว้สำหรับปลูกผักและผลไม้ และสวนผลไม้ของเขาก็สร้างรายได้งามๆให้กับเขาในทุกๆปี ถึงแม้เขาจะรู้สึกไม่ค่อยชอบใจที่ต้องจ้างคนงานมาช่วยทำสวน ดูแลสวน และเก็บเกี่ยวผลไม้เพื่อนำไปขาย แต่เขาก็ต้องทำใจ เพราะถ้าไม่มีคนงานเหล่านี้ เขานั้นก็ไม่สามารถทำสวนผลไม้ได้เพียงลำพัง เขาจึงจำใจต้องจ้างเอาไว้ แต่ส่วนใหญ่แล้ว ลูกจ้างในสวนผลไม้ของเขานั้น ก็ไม่ค่อยจะชอบใจเขาสักเท่าไหร่นัก เพราะเขาเป็นคนขี้เหนียวและไม่มีน้ำใจ แม้แต่ผลไม้ที่สุกและร่วงหล่นลงบนพื้นดิน เขาก็จะห้ามไม่ให้คนงานเก็บไปกิน พวกเขาจะต้องเก็บผลไม้ที่ร่วงหล่นไปเก็บไว้เฉพาะในที่ของมัน เพื่อให้เศรษฐีโชตินั้นได้นำไปขายในราคาถูกๆ หรือแม้แต่ผลไม้ที่สุกจัดและเน่าไปแล้วบางส่วน คนงานก็ไม่มีสิทธิ์กินในส่วนที่ยังสุกดีอยู่ เพราะเศรษฐีโชติจะสั่งให้พวกเขาเก็บผลไม้เสียๆพวกนั้น ไปหมักรวมกันและนำไปเป็นปุ๋ยรดต้นไม้ คนงานทุกคนรู้สึกเอื่อมระอากับพฤติกรรมของเศรษฐีโชติ แต่ทุกคนก็ต้องทำใจและไม่ไปใส่ใจอะไรมากมายนัก พวกเขาหวังแค่ว่าทำงานเสร็จแล้ว ก็แยกย้ายกันกลับไปพัก และได้รับเงินค่าจ้างในแต่ละเดือนเท่านั้นก็พอ แม้ในบางครั้ง เศรษฐีโชติจะบิดพลิ้วเรื่องเงินค่าจ้างบ้าง หรือไม่ก็หาเรื่องหักโน่นหักนี่ เพื่อจะได้ไม่ต้องจ่ายเงินค่าจ้างแบบเต็มๆ แต่คนงานหลายคนก็ยังคงปักหลักทำงานอยู่ในสวนผลไม้แห่งนี้ เพราะพวกเขานั้นมีหัวหน้าคนงานที่พวกเขาแต่งตั้งขึ้นมาที่พอจะพูดคุยกับเศรษฐีโชติอยู่ได้บ้าง ซึ่งหัวหน้าคนงานคนนั้นมีชื่อว่าแสวง แสวงนั้นเป็นคนงานเก่าแก่ของที่นี่ เขาอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว ด้วยเพราะไม่มีครอบครัวและไม่มีญาติพี่น้องที่ไหน จึงทำให้เขาไม่คิดจะโยกย้ายตัวเองไปอยู่ที่ไหนอีก ด้วยความขยันขันแข็งและหนักเอาเบาสู้ ช่วยเหลืองานเศรษฐีในหลายๆอย่าง อย่างเช่นเข้าไปช่วยซ่อมนั่นทำนี่ที่บ้านหลังใหญ่ โดยที่ไม่ได้คิดค่าจ้าง ทำให้เศรษฐีโชติชอบใจและยอมรับฟังเขาบ้างในบางครั้ง แสวงนั้นรู้จักเศรษฐีโชติดีในหลายๆอย่าง และแม้เขาจะไม่ชอบใจในตัวเศรษฐีคนนี้สักเท่าไหร่นัก แต่เขาก็เลือกที่จะไม่สนใจ อาจจะมีแค่บางครั้งที่จำเป็นต้องเจรจาเรื่องบางเรื่องให้กับคนงานด้วยกัน แต่ถ้าไม่หนักหนาจนเกินไป เขาก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเลย เศรษฐีโชตินั้นถึงแม้จะตระหนี่ขี้เหนียวไม่ยอมเสียในทุกเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องส่วนตัวของตัวเอง อย่างเสื้อผ้าหรือข้าวของเครื่องใช้ เขาก็จะประหยัดใช้สอย เสื้อผ้าบางชุดเก่าจนใกล้จะขาดแล้ว เขาก็จะไม่ทิ้ง และยังคงสวมใส่อยู่อย่างนั้น แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เขาจะไม่ตระหนี่ขี้เหนียวเลย ก็คือเรื่องอาหารการกินของตัวเอง เพราะเขานั้นจะกินดีมีความสุขในทุกๆมื้อ เศรษฐีโชติจะมีแม่ครัวเจ้าประจำอยู่คนหนึ่ง ที่เขานั้นจ้างมาทำอาหารอร่อยๆให้กินในทุกๆมื้อ อาหารในแต่ละมื้อของเขานั้นจะต้องดี ต้องแพง และอร่อย ถ้ากินเหลือ เขาก็จะไม่เก็บไว้กินในมื้อต่อไป และผู้ที่ได้กินต่อก็คือสุนัขภายในบ้าน ที่เขาเลี้ยงไว้ใช้งาน และไว้เฝ้าบ้านนั่นเอง ดังนั้นเรื่องอาหารการกินของเขานั้นต้องมาเป็นที่หนึ่ง และทุกคนรวมทั้งแสวงเองก็รู้ดีในเรื่องนี้ อยู่มาวันหนึ่งที่ภายในสวนผลไม้ ได้มีเด็กชายวัยห้าขวบ ซึ่งเป็นลูกของคนงานคนหนึ่ง ได้เก็บผลไม้ที่ร่วงอยู่บนพื้นดินขึ้นมากิน ซึ่งผลไม้นั้นก็เน่าเสียแล้วบางส่วน เด็กชายหน้าตามมอมแมมที่ไม่ได้สวมรองเท้า และเท้าเล็กๆนั้นก็เปรอะเปื้อนขี้โคลน เขานั่งลงกับพื้น และกัดกินเนื้อผลไม้ในส่วนที่ยังไม่เน่าเสีย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เศรษฐีโชติได้เดินเข้ามาในสวน เพื่อตรวจดูการทำงานของคนงานเข้าพอดี พอเขาเห็นเด็กน้อยคนนั้นกำลังกัดกินผลไม้ของเขาอยู่ เขาก็โกรธจัด และเดินเข้าไปกระชากผลไม้ออกมาจากปากของเด็กน้อยคนนั้น เขาเขวี้ยงผลไม้ทิ้งไป และตะคอกดุด่าเด็กชายที่นั่งงงๆอยู่บนพื้นดิน จนเด็กน้อยตกใจและร้องไห้จ้า เสียงร้องไห้นั้นก็ได้ดังไปถึงกลุ่มคนงานที่กำลังตัดผลไม้ใส่เข่งอยู่ แม่ของเด็กน้อยที่จำเสียงร้องของลูกชายได้ เธอก็รีบวิ่งออกมาทันที และทันเห็นเศรษฐีโชติกำลังดุด่าลูกชายของเธออยู่ ข้าบอกแล้วใช่ไหม ว่าอย่ามากินผลไม้ของข้า พวกเอ็งไม่รู้เรื่องกันหรือไง ข้าขอโทษท่านเศรษฐี ข้าขอโทษ ได้โปรดให้อภัยลูกชายของข้าด้วย แม่ของเด็กชายรีบโผล่เข้าไปกอดลูกชายเอาไว้ และนั่งลงอ้อนวอนเศรษฐีโชติ เพราะเศรษฐีโชตินั้น นอกจากจะตระหนี่ขี้เหนียวและไม่มีน้ำใจแล้ว เขายังเป็นคนขี้โมโหอีกด้วย หญิงสาวกลัวว่าถ้าเศรษฐีโชติโมโหมากๆ เขาอาจจะไล่เธอกับลูกชายออกไปจากที่นี่ก็เป็นได้ และสามีของเธอก็เพิ่งจะตายไป เธอคงไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนถ้าหากเศรษฐีไล่เธอออก เพราะอย่างน้อยๆ การได้ทำงานในสวนผลไม้แห่งนี้ แม้เธอจะได้รับค่าจ้างไม่มากเท่าไหร่ แต่เธอก็ยังมีที่ซุกหัวนอนที่เป็นบ้านไม้หลังเล็กๆเก่าๆ ซึ่งเป็นที่เดียวที่เศรษฐีโชติมีให้กับคนงาน ที่เข้ามาทำงานในสวนผลไม้นี้ แต่คำอ้อนวอนของหญิงสาวที่กำลังโอบกอดลูกชายเอาไว้ ดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ เพราะนอกจากเศรษฐีโชติจะไม่รับฟังอะไรแล้ว เขายังตะคอกใส่ลูกชายของเธอ พร้อมกับกระชากลูกชายของเธอที่กำลังร้องไห้จ้าเพื่อจะตีสั่งสอน หญิงสาวยื้อร่างลูกชายเอาไว้ แล้วตะโกนเรียกให้เพื่อนคนงานช่วย อย่านะท่านเศรษฐี อย่าตีลูกชายข้าได้โปรด ท่านจะหักค่าแรงของข้าก็ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย กลุ่มคนงานที่ยืนมุงดูอยู่ไกลๆเริ่มเดินเข้ามาดูเหตุการณ์ใกล้ๆและแสวงที่ยืนเห็นเหตุการณ์อยู่นานแล้วก็รีบเดินเข้ามา เพราะเขานั้นรับไม่ได้ที่ท่านเศรษฐีทำแบบนั้น ท่านเศรษฐีปล่อยเด็กไปเถิด เด็กมันยังเล็กอยู่ มันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก แล้วท่านก็หักค่าเสียหายจากค่าแรงของแม่เด็กไป น่าจะได้นะท่าน ไอ้แสวง มึงอย่าพูดมาก อย่าคิดว่าอยู่กับกูมานานแล้วจะมาสั่งมาบอกกูได้ เศรษฐียังคงดึงและกระชากร่างของเด็กน้อยเพื่อจะทุบตี แต่ผู้เป็นแม่ได้โอบกอดลูกเอาไว้ และมือของเศรษฐีโชติที่ตั้งใจจะทุบตีเด็ก ก็ทุบลงไปบนหลังของหญิงสาวหลายครั้ง จนแสวงเริ่มทนไม่ได้ เลยพูดว่ากล่าวเศรษฐีโชติ ทำให้เศรษฐีโชติหันมาตะคอกใส่แสวง หลังจากนั้นทั้งสองก็ทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนแม้แต่คนงานด้วยกันเองก็ยังตกใจ เพราะไม่คิดว่าแสวงจะกล้าพูดรุนแรงกับเจ้าของสวนผลไม้แบบนี้ ตัวเศรษฐีโชติเองก็ไม่พอใจและโกรธเคืองแสวง พอๆกับที่โกรธเด็กคนนั้น เขาเลยไล่แสวงให้ออกไปจากสวนผลไม้ และไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีก ข้าไปก็ได้ แต่ท่านต้องจ่ายค่าแรงของข้ามาก่อน ไม่ กูไม่ให้มึง ถ้าอย่างนั้นข้าก็ไม่ไป ทั้งสองเถียงกันอยู่อย่างนั้น จนแสวงได้พูดยั่วยุ และท้าทายให้เศรษฐีตกหลุมพรางของเขา โดยท้าทายว่า ถ้าเศรษฐียอมแข่งขันบางอย่างกับเขา และถ้าเขาแพ้ เขาจะยอมเป็นทาสใช้แรงงานอยู่ในสวนผลไม้นี้ไปจนตาย เศรษฐีโชติเมื่อได้ฟังก็ตาโต บวกกับยังคงมีอารมณ์โมโหอยู่ เลยตกปากรับคำแสวงอย่างง่ายดาย ย่อมได้ไอ้แสวง มึงจำคำของมึงไว้ และมึงจะท้าแข่งอะไรกับกูก็ได้ บอกมา แข่งอะไรก็ได้ทั้งนั้นหรือท่าน แน่นอน เพราะไม่ว่าจะแข่งอะไรกัน กูก็ไม่มีวันแพ้คนอย่างมึงหรอก แล้วถ้าท่านแพ้แล้ว ท่านจะทำอย่างไร กูไม่แพ้ กูไม่แพ้อย่างแน่นอน แต่ถ้ากูแพ้ มึงจะขออะไรจากกูก็ได้ เศรษฐีตะคอกใส่หน้าแสวง และพูดออกมาด้วยความโมโห แสวงเลยให้คนงานทุกคนเป็นพยานในคำยืนยันของท่านเศรษฐีโชติ หลังจากนั้นเขาก็เดินนำหน้าเศรษฐีไปที่บ้านพักของคนงานที่ดูซอมซ่อและสกปรก เศรษฐีโชติก็เดินตามไปด้วยความมั่นใจ เมื่อไปถึง แสวงบอกให้คนงานคนหนึ่ง ยกหม้อต้มผักมาที่ด้านนอก เมื่อหม้อใบนั้นวางอยู่ตรงหน้าทั้งสองคน เศรษฐีโชติก็ทำท่ารังเกียจและแสดงอาการคลื่นไส้ ซึ่งสิ่งนั้นยิ่งตอกย้ำให้แสวงมั่นใจในชัยชนะของตัวเอง แข่งกินต้มผักเน่าๆนี่นะหรือ ข้าไม่แข่งกับเอ็งหรอก ข้าจะอ้วก แต่ท่านต้องแข่ง เพราะท่านพูดแล้วว่าแข่งอะไรก็ได้ เศรษฐีโชติทำท่าอึดอัดขัดใจ และจะไม่ยอมแข่งกินต้มผักในหม้อนั้น แต่พอหันมองไปรอบข้าง ก็เห็นคนงานที่ยืนหน้าตาบึ้งตึงล้อมรอบอยู่ เขาก็จำเป็นต้องแข่งตามที่ได้พูดเอาไว้ ส่วนแสวงนั้นได้บอกให้คนงานตักแบ่งต้มผักใส่ถ้วยใบใหญ่ ที่สกปรกและมีขอบถ้วยบิ่นแตกจนเต็มทั้งสองถ้วย หลังจากนั้นเขาได้ยื่นให้กับท่านเศรษฐีโชติ เศรษฐีรับไปถือเอาไว้และตักกินไปได้แค่คำเดียวก็โก่งคออ้วกออกมา พร้อมกับโยนถ้วยนั้นลงบนพื้นดินจนถ้วยใบนั้นแตก และผักต้มก็กระจัดกระจายเต็มพื้น ส่วนแสวงนั้นได้ยกถ้วยของเขาขึ้นมาและตักผักต้มเข้าปากเคี้ยวกลืนด้วยอาการเฉยๆไม่นานผักต้มในถ้วยก็หมด เขาวางถ้วยเปล่าลงและหันไปบอกกับเศรษฐีโชติ การแข่งขันนี้ข้าชนะ และข้าจะขออะไรก็ได้ตามที่ท่านบอก เออ รีบบอกมา เศรษฐีโชติพูดด้วยน้ำเสียงห้วนๆข้าขอสวนผลไม้นี่ครึ่งหนึ่ง และที่ดินว่างเปล่าอีกสิบไร่ พอแสวงพูดจบ เศรษฐีโชติก็ทั้งโกรธทั้งโมโหและเสียใจ เขาพยายามพูดจาบ่ายเบี่ยงและจะไล่แสวงออก แต่พอหันมองไปรอบด้าน เขาก็เห็นคนงานหลายคนได้จับจอบและอาวุธที่อยู่ใกล้ๆตัวขึ้นมาด้วยสีหน้าทะมึงทึง เขาจึงตอบตกลงอย่างไม่เต็มใจ หลังจากนั้นแสวงและคนงานทั้งหมด ก็เดินตามเศรษฐีกลับไปที่บ้าน เมื่อไปถึง เศรษฐีก็ได้ทำเรื่องยกสวนผลไม้ครึ่งหนึ่ง กับที่ดินอีกสิบไร่ให้กับแสวง และได้ไล่ทั้งแสวงและคนงานให้ออกไปจากบ้านของเขา แสวงเลยชวนคนงานทั้งหมดกลับไปที่พัก และชักชวนให้ทุกคนอยู่ทำงานกับตนเอง คนงานทั้งหมดดีใจมากที่แสวงนั้นไม่ทิ้งกัน และทุกคนก็ได้สัญญาว่าจะช่วยทำงานในสวนผลไม้อย่างไม่ย่อท้อ หลังจากนั้นแสวงก็เริ่มทำรั้วกั้นเขตผลไม้ของเขากับเศรษฐีโชติ รั้วยาวนั้นทำจากเสาไม้และกั้นเขตได้เป็นอย่างดี เมื่อทำรั้วกั้นอาณาเขตเสร็จเรียบร้อยแล้ว แสวงก็บอกให้คนงานช่วยกันเก็บผลไม้เพื่อนำไปขาย เพราะเขานั้นทำงานอยู่กับเศรษฐีโชติมานานแล้ว เขาเลยรู้ขั้นตอนในการทำงานทุกอย่าง ตั้งแต่การเริ่มเพาะปลูกต้นไม้ การปลูกเมล็ดแต่ละชนิดลงในแปลง การดูแลรักษาและการเก็บเกี่ยว รวมถึงช่องทางที่จะนำผลไม้ไปขาย ไม่นานนัก สวนผลไม้ของแสวงก็เริ่มเป็นที่รู้จัก เพราะแสวงนั้นเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ และมีน้ำใจให้กับผู้อื่น กิจการสวนผลไม้ของเขาจึงเจริญก้าวหน้าและมีคนงานเข้ามาทำงานอีกหลายคน เขานั้นได้ดูแลคนงานเป็นอย่างดี แสวงได้สร้างบ้านพักให้กับคนงานที่ไม่มีที่อยู่ และให้ค่าแรงที่สมเหตุสมผล รวมทั้งผลไม้ในสวนที่ร่วงหล่นใครจะเก็บไปกินก็ได้ เขานั้นไม่ได้ว่ากล่าวใดๆเลย อีกทั้งยังส่งเสริมให้คนงานรู้จักประหยัด อดทนและรู้จักอดออมอีกด้วย ฝ่ายเศรษฐีโชตินั้น เมื่อแบ่งสวนผลไม้และที่ดินให้กับแสวงแล้ว เขาก็พยายามหาคนงานชุดใหม่ เพื่อให้เข้ามาทำงานในสวนผลไม้ แต่แม้จะหามาได้สักกี่คน ก็ไม่มีใครทนทำงานกับเขาได้ และในเมื่อไม่มีคนงาน ก็ทำให้สวนผลไม้นั้นไม่มีคนดูแล ต้นไม้ที่ลงปลูกใหม่ ก็เริ่มเหี่ยวเฉาตาย ผลไม้ที่สุกพร้อมจะเกี่ยวขาย ก็ไม่มีคนงานช่วยเก็บ ภายในสวนผลไม้ของเศรษฐีโชติจึงรกคลึ้ม เต็มไปด้วยผลไม้ที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้นดิน และเน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็นเอียนไปทั่วสวน เศรษฐีโชติได้แต่ยืนมองอย่างเสียใจและทำอะไรไม่ได้ เพราะภายในสวนผลไม้นั้น มีแต่เขายืนอยู่อย่างเดียวดาย ส่วนแสวงนั้นก็มีรายได้เป็นกอบเป็นกำจากการขายผลไม้ในสวน หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้กลายเป็นเศรษฐีคนหนึ่ง ที่มีทั้งคนงานอยู่มากมายหลายคน และคนทั่วๆไปที่รู้จักเขานั้น ต่างก็ยอมรับและนับถือเขา เขาได้เริ่มบุกเบิกที่ดินอีกสิบไร่ที่ยังว่างเปล่าอยู่ ให้กลายเป็นสวนผลไม้ขึ้นมาอีก และรับคนงานเข้ามาทำงานเพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นไม่กี่ปี แสวงก็ได้กลายเป็นเศรษฐีอย่างเต็มตัว